กุ้งมันสิพันเมีย
ค่ะพี่น้องอีสานหาแนวกินค่ะมื้อนี้พาพี่น้องมาพันกุ้งค่ะพันกุ้งพันกุ้งพุ่นน่ะ
อยู่ไสอยู่ไส
กุ้งหลายๆ
อยู่ไสคือล้มแท้
กุ้งหลายๆกุ้งตัวใหญ่ๆค่ะไข่ๆอืม
เออแบบงาข่อยอ่อนเลย
ได้ยินปะเนี่ย
ใบบักแปบก็มีใบบักแปบก็มี
เจ้าได้ยินบ่เจ้ากินข้าวเที่ยงแล้วบ่
เอาพันค่ะอันนี้ตำหุ่งค่ะอ๋อตำหุ่งก็มีค่ะ มีสองครกสองครก
เอิ้นเจ้าว่าพันเมียงพันกุ้งนี่นะ
ปาดเอิ้นกำลังเอิ้นกันมาพันเมียงค่ะบัดน่ะ
มาแม่กำลังกินนะนะแอกก็อยู่นี่แล้วนะแอกพันกุ้งพันคำเหมือนไงนะแอกเจ้ามานั่นน่ะกำลังพันอยู่นะพุ่นเขาปากล้มบ่นั่นนะแอก
พันกุ้งพันกุ้งเด้อพุ่นน่ะ เอา อาปา ด
โอ้ มามามา มากำลังแซ่บ
ว้า แต่แซ่บอีหลีแตงโมก็มีค่ะแตงโมก็มี
บ่ได้กินได้สองคำนะแอกข่อยยังบ่ได้กินแต่คำดอกตะวาเจ้ามาเลย
แตงโม แตงโมพุ่นน่ะ แดงจึ่งครึ่งอยู่พี่น้อง
ก็ปากสิมาบ่เด้ มาปาก
เอ้า อิหยังบัดน่ะแม่ เจ้ากินหยัง กินไข่บ่โอ้
เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งขาเปียกอยู่บ่
บ่
บ่ปอกเปลือกแล้วปอก
ข้าวเดี๋ยวไปเสียวให้เจ้าสนิท
เปียกออกแล้วบ่
เปลือกแล้ว ปอกเปลือกแล้วอ้อม
ข้าวเปลือกไปเสียวไปให้เจ้า
แม่ข่อยอ้ำแล้ว แม่ข่อยอ้ำแล้ว
เน่าบ่ ถามมาดูเน่าบ่เปิ้น
เป็นจั่งใด
เน่าบ่ เอาอีกบ่
เราอยากกินไข่เน่าพี่น้อง
บ่เหม็นหลายสัตว์เอาบ่เอาอีกบ่
โอ้ยเราอยากกินหน่วยเหม็นๆพู้นน่ะพู้นน่ะหน่วยเรากินเด้น่ะหน่วย
เอาอีกบ่
บ่
เรากินเด้น่ะ
บ่
เขียวปื้อๆดิ
พู้นน่ะเขียวเหงาๆอยู่พี่น้องเอ้ย
บ่เหม็นหลาย
นี่ละของแซ่บของแซ่บเราเน่ากูนี่ว่าซั่น
อืม
โอ้พ่อใหญ่นี่ทั้งกินทั้งไห้บัดน่ะ
ต้องเหม็นเขียวๆต้องเป็นแบบ
พ่อใหญ่นี่ทั้งกินทั้งไห้ทั้งไห้ทั้งกิน
เปิ้น
แล้วเผ็ดหลายเผ็ดแก้ว
บ่
เออบัดหน้าบ่ต้องใส่บักพริกให้เลาเด้อ
บ่เน่าดอกเรากินบ่มีกินกินคือ
กินก็ยังไงมันบ่นั่นเน่ามันเน่าอยู่มันก็บ่
บ่อืม อันนี้ อันนี้ไม่กินก่อน เราก็กินแล้วว่าเน่าเยอะบ่เน่าหลาย
ผักหลายๆค่ะ
อันนี้เน่าแต่ว่ามีกินดิ
ใบบักแปบ
อืม บ่เน่าน่ะ
ใบบักแปบผักกระโดน
บ่เหม็นแล้วบ่กิน
อยากได้ผักใดเอาค่ะ
ใบแป๊บนะบ่เอาเนี่ย
อยากได้ผักใดก็เอา แตงโมรอทานแล้วค่ะ
น้อยเจ้า
แตงโมก็รอท่าขอบคุณ
เร็วๆเขาฝากกินเขาฝากกินซ้ำๆแล้วให้ไปเบิ่งอ่างซะ
อืมแต่แซ่บค่ะ เอาบัดกินหลายๆคนแซ่บปานหยังบัดนี้พี่น้องพู้นน่ะส่วนผู้ใดก็ส่วนผู้ใดก็ส่วนโอ้ยกุ้งก็ตัวใหญ่ๆไข่ๆเนี่ยพู้นน่ะกุ้งก็ตัวใหญ่ๆไข่ๆ
อืมทางพี่นะ เจะมีค่ามีตะไคร้มาก่อน
โอ้เราบ่มัก เรามักผักกระโดนพ่อใหญ่น่ะเรามักผักกระโดน เอา เอา จังมือไผเป็นมือไผบัดนี้อย่าลงมือกันนะ เอาส่วนลงไป
เผ็ดข่าดิบุ
เผ็ดข่า
เออเจ้าเพชรค่าแม่นล่ะ
เผ็ดข่าเผ็ดบักพริกเผ็ดไปเบิดละ เออ โอ้ยคำตาสวด
ตักน้ำไปแก้วใส่เนี่ย
ตัวอยู่ข้างๆตัว
เอาบวง
แต่บ่น้ำแจ่วเราก็เผ็ดพอแห้งแล้วเราให้แล้วน่ะ
เอาแก้วเนี่ย
<laughs> ให้เรากินกับตำหุ่งพอ <laughs> อื้อหือแซ่บๆนำกันค่ะ สายพันธุ์ สายพันธุ์สายพันธุ์โอ้ อาหลมบ่น่ะฮะคำน่ะฮะปาดเอา
เป็นรูปโต
ลุ่นลุ่นลุ่นใส่เราอ้อมโอ้ยลุ่นใส่เราโอ้ยข่อยหลงอ้าปากนำเราบัดน่ะ
กินแต่แซ่บเด้
แซ่บนี่สั่นใจ
เป็นตาแซ่บแน่ซั่นยายว่าเอาเจ้าก็กินทำแม่ยาย เป็นตาแซ่บ
แล้วกินเป็นแซ่บ
อืมคำใหญ่ๆ
มากินอะไรยายต้องพอดี
ยัดเข้าไปยัดเข้าไปยัดเข้าไป
บ่ทางหาคนกินเป็นแซ่บเยอะ
อืม
บวงบวง
ย้อน
<laughs> ใบบักแปบใบบักแปบนี่พันกุ้งเข้ากันปานหยังพี่น้องเอ้ย ใบบักแปบนี่พันกุ้งเข้ากันปานหยัง
บวงเจ้าบ่มีบ่
มีอยู่เราอยากใช้มือ
ต้องหยิบเอา
ใช้มือค่อยแซ่บว่าซั่นเลาว่า
เอาตุ่มตุ่มเอา
ใช้สมัยโบราณ <laughs> สมัยโบราณค่อยแซ่บซั้น
ผักบุ้งอันนี้นะเก็บมาแต่สาม
พู้นน่ะ โอ้ย อันนี้เดะบ่กล้าเอาคำใหญ่บัดน่ะ นี่บ่กล้าเอาคำใหญ่ใบมันน้อยป๊าด
ใบมันน้อย
เดี๋ยวข้างนอกบ่หู
โอ้ยแซ่บ เอาคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไว้เท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมค่ะ ไปละค่ะ กินข้าวก่อนค่ะ เพิ่นสิกินเบิดนี้จาก